ไหนเป็นน้ำประปา
ใช่
ลองเปิดปุ๊บ โอ้
แค่งัวเป็ด
ก็ใช้ได้อยู่เนี่ย มีของดีแต่ไม่ยอมใช้ ฟาร์มของลุงบุญมีเชียงกานี่ลูกค้าเก่าแก่สมัยนู้นสมัยที่ผมเป็นหนุ่มๆอยู่นะ <laughs> มีของดีแต่ไม่ใช้คือสเปรย์หมอกแต่ไม่ยอมใช้เพราะกลัววัวปอดบวม
อยากย้ายขึ้นเลย
เปิดเลย เปิดเลยลองเปิดดู เนี่ย
แต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ
อันนี้คือไม่ค่อยแรงนะเพราะว่าใช้แค่น้ำประปา เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวเปิดตรงไหนไหนเป็นน้ำประปา
ใช่เป็นน้ำประปาน้ำแข็งค่ะอ่ะ
เดี๋ยวผมลองหมุน <laughs> ลองหมุนนะครับอ๋อประปาหมู่บ้านตรงไหนนะ แทงใกล้ๆเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแทงใกล้ๆแทงที่บ้าน
อ๋อได้เปรียบลองเปิดปุ๊บ ปิดปุ๊บอันนี้เขาไม่มีมอเตอร์นะครับเป็นน้ำประปาครับ
น้ำประปา
โอ
แค่งัว้เป็ดตัวไงแค่งัวรีด
ก็โอเคนะครับเนี่ย วัวรีด8ตัว ก็ใช้ได้อยู่เนี่ยเห็นไหม วัวก็จะชอบบ้างหลังจากที่ทนร้อนเห็นไหมน้ำลายยืดมากี่วันแล้วเนี่ย
อะไร
เจ้าของบอกกลัวปอดบวมนี่น้ำลายยืด ที่มันจะขอบคุณเรามากเลยเนี่ย
ขอบคุณดิขอบคุณค่ะ
<laughs> มันจะขอบคุณเจ้าของมากที่เปิดน้ำให้มันนะ อันนี้ผมไม่มา2 ปีมันก็ระแวงผมนะว่าหมอนี่เป็นใคร
บอกไม่มา
มีกี่หัวนะ1 2 3 4 5อ๋ออันนี้มันแตกเหรอ
พี่พ่อลอกแตก
อ๋อท่อแตกอ๋อตรงปลายอุดไว้เอาไม้เสียบไว้ท่อแตก ที่จริงต้องได้มาถึงนี่ครับจะได้ไม่อิจฉากันนะ
นั่นวัวทอง
วัวท้องเอานี่ทำมาถึงนี่นะ รับรองนมทะล้นทะลักเมื่อกี้บ่นว่าอะไรนะผสมไม่ติดใช่ไหม มันจะไปติดได้ไงเนี่ยหลังคาก็เตี้ยแถมไม่เปิดน้ำให้มันอีก
ถึงว่าเลย
<laughs> แล้วผสมตอนร้อนๆด้วย เนี่ยส่วนใหญ่ก็ผสมเที่ยง เนี่ยโอ้ยติด
ออกได้
นี่รีดกี่ตัวเนี่ย
รีบแปดตัวค่ะ
รีด8 ตัว แอบรีดมาเหรอ
แอบรีบ
แอบรีดมาปีกว่าแล้ว
ได้ปีก็ว่าแล้วค่ะแอบรีบ
ตัวนี้ได้นมวันละเท่าไหร่
ก็บางทีก็90 กว่าแล้วก็ร้อยกว่าบางทีก็เก้าถ้านมวันไหนดีก็100
นี่เจ้าของนะครับ
กว่าค่ะ
800 กว่า
ค่ะวันไหนกินเต็มที่ก็100 กว่า
ครับ เนี่ยโอเคเลยนะฮะพอเปิดน้ำแล้วเรารู้สึกเย็นขึ้นมาทันทีเลย เนี่ยฮะ
ยืนนิ่งเลยอ่ะ
ยืนนิ่งเลยครับ แต่มันจะหงุดหงิดมันไม่ค่อยนอนมันไม่ค่อยนอนมันก็แบบไม่ได้นมอ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่ามันพยายามระบายความร้อนออกทางน้ำลายนะ เนี่ยตัวไหนร้อนๆจะเห็นชัดเลยเห็นไหม เนี่ยมันกลัวผมเนี่ยน้ำลายยืดยืดเนี่ย ไอ้น้ำมูกน้ำลายยืดยืดเนี่ยคือไม่ใช่ปากเท้าเปื่อยนะมันร้อน มันร้อนเนี่ย
แล้วคุณหมอไม่เข้ามาเนี่ยโอ้โห
เจ้าของก็ไม่เห็นใจมันบ้างเลย คือต้องเอาความรู้สึกอย่าเอาความรู้สึกเจ้าของนะอย่าเอาความรู้สึกมนุษย์เป็นตัววัด <laughs> ต้องเอาความรู้สึกวัวว่า
เอาวัวไปลาก
เอาวัวเป็นหลักครับวัวมันจะร้อนกว่าคนไง
ใช่
เพราะว่ามันไม่มีต่อมเหงื่อเหมือนคนไงมันจะร้อนมากสังเกตยังไงว่ามันร้อน
ทุกคนก็พูดว่าถ้าโดนบ่อยๆก็จะปอดบวมได้แหละก็เลยกลัว
ไม่ให้เป็นประจำเปิดเป็นประจำน่ะ
ใช่ ตอนนี้เรามันก็จะได้รับ
ใช่ใช่มันคือปอดบวมหรือเต้านมอักเสบเนี่ยคือเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของอากาศมาก่อนไง เช่นร้อนอบอ้าวจาก หนาวอยู่ดีไปร้อนวืดขึ้นมาทีจะมีบางตัวที่นมอักเสบหรือปอดบวมได้ไงแต่ถ้าเราให้ประจำประจำอย่างนี้
นี้เดี๋ยวก็อยู่ตัวเนาะ
อยู่ตัวมันปรับตัวได้มันจะยิ่งชอบเลยทีนี้ พอมันเย็นนะ มันจะนอนเขียวเอื้อง นอนเลย
แล้ววันนี้ร้อนจัดด้วยไงมันเลยแหลก
แล้วมันก็จะกินเพิ่มขึ้นอย่าบ่นแล้วกัน
อย่าบ่นแล้วกันว่าได้นมเยอะ
อย่าบ่นแล้วกันว่านมเยอะนะ
เดี๋ยว
แล้วก็หาให้มันกินนี่ต้องหาให้ทันนะเพราะเราเปิดประจำเลยนะ
มีคอกอื่นผสมติดยากมีไหมเยอะ
มีลุง มีนั่นแหละผสมติดยากอ่ะ
อ๋อมี
แต่ถ้าร้อนๆอย่างนี้ยังไงก็ติดยากครับตัวอ่อนตายหมดแหละ
เออ
ตายหมดแล้วครับ
แต่บ้านเรามันร้อนจัดด้วยช่วงนี้
วัวมันร้อนจัดเนี่ยผสมไป เนี่ยในฝั่งนี้เห็นไหมน้ำลายยืดๆวัวรุ่นๆนะ อย่าลืมเปิดนะมีของดี
ฝั่งนู้นก็ต้อง
มีของดีต้องใช้นะไม่ใช้ไม่ได้
ใช่ต่อไปต้องใช้ทุกวันแล้ว
ต้องใช้ทุกวันแล้วนมเพิ่มขึ้นแน่นอนเลย
<laughs> ในโควิด
อย่างน้อย100 กิโลเนี่ยเพิ่มเป็น150ก็ได้
นี่น้ำปิงอย่างนี้ก็พอใช้ได้มั้ย
ได้อยู่ได้ครับ เนี่ยสังเกตเลยว่าวัวมัน จะนอนนะจะนอนมากกว่าเดิมพอกินก็จะกินเพิ่มขึ้นนะแล้วก็นอนมากกว่าเดิมพอนอนมากกว่าเดิมมันก็ผลิตนมได้เยอะขึ้น
บอกว่าไม่เป็นไรหรอก กินได้เขากินกันเป็นวันๆเนาะ
เปิดบางทีผมไปตอน3 ทุ่มก็ยังเปิดอยู่เลย เปิดมาไม่ใช่จะเพิ่งเปิด5 ปีแล้ว นมเขาดีเฉลี่ยเขาได้ ตอนที่นมเขา ยังตัวพักท้องยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่เนี่ยเฉลี่ยเขาได้26 กิโลต่อตัวต่อวันนะ
ยอดเลยนะสุดยอดเลยได้
เราไม่ต้องเอาขนาดนั้นนะเอาแค่15 กิโลต่อตัวต่อวันก็พอไหม โอเคครับ นี่ครับฟาร์มของลุงบุญมี เชียงกาลูกค้าเก่าแก่บันทึกไว้หน่อยนะไม่ได้เจอกันนานแล้วหลายปีมาก
น่ากลัว
<laughs> เพิ่งจะกลับมาเลี้ยงใหม่นะครับ
มาเลี้ยงให้ไง
โอเค ไปละ
จ้าขอบคุณมากครับหมอ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โควิดจะต้องไป
โอ้โหนี่หมาตัวนี้ ชื่อโควิดชื่อน่ากลัวมาก <laughs> หมาชื่อโควิดมันระแวงผมตัวนี้โอเคแล้วมันยอมรับแล้ว
ยอมรับ
มันยอมรับแล้ว
เออ
เมื่อกี้มันระแวงไง
เมื่อกี้เล่นตัว
มันตั้งชื่ออะไรมันตั้งชื่อโควิดซึ่งน่ากลัวเลย